ออฟฟิศกรุ๊ปอินไทย ตอนต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสสวยจังเลยแฮะ ถ้ามีตั้งไว้ที่ห้องคงจะสวยน่าดู ลองเข้าไปถามหน่อยดีกว่า คริสต์มาสมาร์เก็ตยินดีต้อนรับครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พอดีผมสนใจต้นคริสต์มาสแบบที่โชว์อยู่ที่หน้าร้านนะครับ คุณลูกค้าตาถึงมากนะครับ นี่เลยครับ ชุดต้นคริสต์มาสขนาด สองร้อยสิบ เซนติเมตร มาพร้อมไฟตกแต่งครบจบในกล่องเดียวเลยนะครับ พอแกะแล้วเป็นแบบหน้าร้านเลยใช่ไหมครับ สินค้าต้องนำไปประกอบเองนะครับ พอตกแต่งแล้วจะเป็นแบบที่โชว์ครับ ตัวที่โชว์เป็นชุดเดียวกันกับกล่องนี้ครับ รูปหน้าปกก็เหมือนที่วางหน้าร้านเลย อันที่จริงคู่มือสอนประกอบก็ง่ายอยู่นะ แต่พอประกอบเองดันยากที่ของตกแต่งนี่สิ เอาวะ ดูไปดูมาก็สวยไปคนละแบบ